.6 ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ค่ะป.6 เล่ม 2 นะคะ ยังอยู่บทที่ 8 นะคะ ในเรื่องของวงกลมค่ะ แบบฝึกหัดที่ 8.9 แสดงวิธีหาคำตอบเมื่อกำหนดให้ค่าพายเท่ากับ 3.14 นะจ๊ะ ข้อที่ 1 นะ อ่างบัวทรงกระบอกค่ะ มีความยาวรอบอ่างนะคะ 100.48 นิ้วค่ะ ต้องใช้พื้นที่สำหรับวางอ่างบัวนี้นะคะ อย่างน้อยเท่าไหร่นะคะ ความยาวรอบอ่างนะคะ อ่างบัวเป็นรูปวงกลมใช่ไหม ถูกไหม เป็นวงกลม เป็นทรงกระบอกอะค่ะ นะ ทรงกระบอกเนี้ยนะคะ งั้นที่วางที่พื้นเนี่ย ต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ ก็คือหาพื้นที่ฐานข้างล่างอะเนาะ เป็นวงกลมสูตรวงกลมสูตรว่าอะไรนะ พาย r กำลัง 2 นั่นเองค่ะ เขาให้ความยาวรอบวงมา เราจะหาพื้นที่อย่างไร ความสัมพันธ์นะ ถ้าความยาวรอบวงนะ สูตรมันก็คือ2 พาย r ใช่ไหม ความยาวรอบวงกลมอะค่ะ2 พาย r พื้นที่สูตรว่าอะไรของวงกลม พาย r กำลัง2 น้องดูดีๆค่ะ มีตัวอะไรที่ใช้ซ้ำกัน ไม่พูดถึงค่าพายดิ เพราะว่าค่าพายเป็นค่าคงที่นะ อ่ะ มีอะไรเท่าซ้ำกัน คือตัว r ใช่ไหม ดังนั้นแน่นอนเลย เราต้องหา r จากความยาวรอบอ่างตัวนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ ไปต่อ ดังนั้น วิธีทำความยาวรอบอ่างนะ ความยาวรอบอ่างนะ หรือเส้นรอบวงอะนะ ความยาวรอบอ่าง ความยาวรอบวงแล้วกันนะ ความยาวรอบวงนะ เท่ากับสูตรคือ2 พาย r ซึ่งตรงนี้เข้ามาให้มาแล้ว 100.48 เท่ากับ2 พาย 3.14 คูณกับ r แบบนี้เราต้องแก้สมการหา r ก่อนนะคะ ดังนั้นทำยังไงต่อนะ น้องก็เอา 100.48 เนี่ยนะ ส่วนด้วย 2 คูณกับ 3.14 แบบนี้ เท่ากับ r นะ อันเนี้ยคูณอยู่ย้ายมาส่วนข้างล่างเลยนะคะ จากนั้นเราจะมาตัดทอนกัน พร้อมนะ ครูเอาแม่2ตัดละกัน 2 1 2 2 50 ใส่0ขอตัวเล็กนิดนึง 2 50 2 50 ใส่0นะ 2 2 4 2 4 8 โอเค จากนั้นครูเอาแม่2ตัดต่อนะ 2 1 2 ใส่จุด 2 5 10 2 7 14ครูแม่2ตัดต่อข้างบนนะครูขอเขียนเยื้องมาทางขวานะ2 5 2 2 4เหลือเศษ1 2 5 10 2 1 2 2 2 4แบบนี้ค่ะ จากนั้น เราได้เป็น แบบนี้ ตัดเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งมันก็ดูไม่สวยงามเท่าไหร่เลย 25.12 ส่วนด้วย 1.57 ปัดทศนิยมค่ะ เป็น 2512 หารด้วย 157 ปัดทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ 1 2 1 2 แบบนี้นะคะ ต้องดูตัวล่างเป็นหลักค่ะ ข้างล่างปัด 2 ข้างบนต้องปัด 2 ตามลำดับค่ะ เอาแม่อะไร157 เป็นจำนวนเฉพาะไหม นะ ลองดู นะ ครูใช้วิธีการตั้งหารแล้วกัน 2512 หารด้วย 157 ได้ 1 157 ลบกัน ครูมาหารนะ 11 14เหลือ 1 โอเค 11 ลบ 7 เหลือ 4 14 ลบ 5 เหลือ 9 ชัก 2 ลงมา7คูณอะไรลงท้ายด้วย 2 อ่ะ 7 6ไหม นะ อ่ะ157 คูณ 6 6 7 42 เศษ 2 ทด 4 6 5 30 34 ทด 3 6 1 6 7 8 9 พอดีเลย ดังนั้นได้ 16 นะ นักเรียนตัวข้างบนค่ะ ที่เราได้คือตรงนี้ ได้ 16 นะ ครูหารเรียบร้อยละได้ 16นะ ดังนั้น r ของเราเนี่ยคือ 16ขอเขียนตรงนี้นิดนึง r เท่ากับ 16 ต่อไปหาพื้นที่กัน พื้นที่วงกลมสุดว่าอะไร พาย r กำลังสองแทนค่าเลยนะพายคือ 22 ส่วน ไม่ พายเขากำหนดมาคือ 3 จุดเลยคะ14 เราต้องใช้ตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะ 3.14 คูณ 16 คูณ 16 แบบนี้ แล้วก็คือคำตอบข้อนี้นะ อ่ะ เราไปคูณพร้อมๆกันค่ะ เอาไงดีครูเอา16 คูณ 16 ก่อนละกัน 6 6 36 4 6 ทด 3 6 1 6 7 8 9 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 1 ได้ 1 ได้เป็น 6 5 256 นะ ได้เป็น 256 คูณกับ 314คูณกับ200เท่าไหร่นะ56เนาะป่ะ พร้อมค่ะ6 4 24ใส่4ทด2 6 1 6 7 8 6 3 18นะ ใส่0ก่อนเลยหลัก10ค่ะ พร้อมคุณนะ5 4 20ใส่0ทด2 5 1 5 6 7ค่ะ5 3 15ต่อไปใส่0 2ตัวนะ2 4 8 2 1 2 2 3 6บวกกันค่ะ ได้เป็น4 8อันนี้เป็น16บวก7ได้เป็น23ไหม ใส่3ทด2ค่ะใส่2ให้ตรงตรงนี้3บวก7เป็น10ใส่0ทด1ค่ะได้เป็น8 8 0 3แล้วก็84 803 84นะ803 84ทศนิยมกี่ตำแหน่ง ดูดีๆ2ตำแหน่งใส่จุดให้เรียบร้อย ได้ 803.84 นะ เสร็จละอันนี้หน่วยเป็นอะไรเขียนหน่วยก่อนแป๊บนึง อันนี้หน่วยเป็นนิ้ว ถ้าพื้นที่หน่วยเป็นตารางนิ้วตรอจุดแล้วก็นิ้ว อ่ะ ดังนั้นจุด พื้นที่ สำหรับ วางบัว วางอ่างสำหรับวางอ่างบัว 803 803.84 ตารางนิ้ว ตอบค่ะ 803.84 ตารางนิ้วโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปกันต่อนะข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่า วงกลมกลางสนามฟุตบอลมีไว้สำหรับเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะจุดเริ่มต้น ตรงนี้นะ ของการแข่งขันถ้าวงกลมเนี้ยมีพื้นที่เท่านี้เส้นรอบวงจะยาวเท่าไหร่นะคะพื้นที่สุดไว้นะพาย r กำลังสองถูกไหมวงกลมเส้นรอบวงคือ2พาย r น้องดูความสัมพันธ์ค่ะมีอะไรที่เหมือนกันก็คือตัว r ค่าพายเราไม่พูดถึงเพราะว่าเป็นค่าคงที่มันถูกไหมมันเท่ากันอยู่แล้ว นะคะแต่เราต้องหาตัว r นะโอเค เขาให้พื้นที่มาอ่ะไป วิธีทำเลยค่ะ นะคะ เอาใหม่ วิธีทำ พื้นที่วงกลมส่วนว่าอะไรเอ่ย พื้นที่วงกลมพาย r กำลัง2ค่ะ ปะ ให้พื้นที่มา 22.56 เท่ากับ พายเขาบังคับมานะเป็น 3.14 คูณ r กำลัง2ค่ะ เขากำหนดมาให้ ดังนั้นทำไมเอ่ย ใส่จุดก่อนนะ เดี๋ยวคุณ ใส่จุดก่อน นะคะ เท่ากับ r กำลัง2การเลื่อนจุดค่ะ ตรงนี้2ตำแหน่งค่ะ 1 2 ทั้งหมดก็ 1 2 เหมือนกัน ดังนั้นเราจะได้เป็น 1256 นะคะหารด้วย 314 นะ แบบนี้ เอาแม่อะไรตัดได้ไหมเนี่ย หรือน้องดูสังเกตดู 4 คูณอะไรลงท้ายด้วย6 4 คูณอะไรลงท้ายด้วย6 4 4 4 คูณ 4 คือ 16 ไหมลองเอา 3 1 4 คูณ 4 4 4 16 4 6 ทด 1 4 1 4 เป็น 5 4 32 นี่ไงพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นหารกันที่ 4 ค่ะ นะ อันนี้ r กำลัง2เนี่ยเท่ากับ 4 ถูกไหม นั้น r เดียวคือเท่าไหร่ อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้ 4 ต้องเป็นเลขเดียวกัน ก็คือ 2 ถูกไหม เนี่ย2คูณ2เนี่ยถูกปะล่ะดังนั้นคือ 2 ค่ะ อ่ะ หน่วยเป็นเมตร เราหาความยาวรอบวงกันดีกว่าปะ ความยาวรอบวง ความยาวรอบวงกลมสูตรว่าอะไรนะ2พาย r 2พายคือ 3.14 คูณ r ที่เราหามาได้แล้วเมื่อกี้ คือ 2 นะคะ อ่ะเราก็จะได้เป็น เอาตรงนี้คูณกันก่อนนะ2คูณ2เป็น4นะคะ3 3 1 4คูณ4 4 4 16นะ16นะทด1 4 1 4เป็น5 4 32ได้ อะไรเอ่ย ได้เป็น 1,256 อย่าลืมใส่ทศนิยมให้ถูกต้องนะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง1 2นับ1 2เติมจุดค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ 12.56 อันนี้หน่วยเป็นตารางเมตรนะ 12.56 ดังนั้น เส้นรอบวง ตอบเลยก็ได้เนาะ ตอบค่ะ อ่ะ ตอบ 12.56 นะ 12.56 ตา ไม่ ครูผิดตรงนี้นิดนึง เพราะว่าความยาวรอบรูปไม่ใช่พื้นที่ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตรค่ะ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตรนะคะ ขออภัยนะ โทษทีค่ะ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตรนะจ๊ะ ส่วนพื้นที่มีหน่วยเป็นตาราง แล้วจะจดมาให้นะคะ อ่ะ สำหรับ ในหน้านี้น้องต้องทำไมเอ่ย ประยุกต์เป็นนะคะนะ ถ้าโจทย์หาพื้นที่ให้พื้นที่มาหาความยาวรอบวง เช่น เหมือนเดิมค่ะ หาตัว R หรือถ้าเขาให้ความยาวรอบวงมาหาพื้นที่ แน่นอนเราต้องหาตัว R ก่อนนะคะ และที่สำคัญ น้องต้องรู้สูตรความยาวรอบวงของวงกลม คือ 2 พาย r และ พื้นที่วงกลมสูตรคือ พาย r กำลังสอง